สบายดี สบายดียามมื้อเช้าฝนตกรินเนาะ สบายดีเบิดซุหม้องซุบ่อนหลายหลายเด้อ ฝนตกริน ฝนตกริน ว่าสิจักตอกก็เลยบ่ได้จักมื้อนี้ บ่มีแสงแดดก็เลยได้ดังไฟ ค้างตอก โอ้ เอาแล้ว ไฟก็ลุกวาบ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 อยู่บาดนี้ ฝนตกก็เปื้อนหลายเนาะ โอ้ย ย่างก็ยาก ไปมาก็ยาก มาหายายผิง พามาเบิ่งยายผิงนี่ มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้ สิมาสอบถามเพิ่นเนาะ สบายดี อ้าวนบหาไผอะน่ะ <laughs> หันมาทางพี่แต่ว่าสบายดีก็ได้ มื้อนี้เฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้ เวียกเจ้า
นางโง่
ฮะ
นางโง่
นั่งอยู่ โอ้ยเนาะ เวียกเพิ่นนั่งอยู่ได้มื้อนี้ ปกติเวียกเพิ่นแต่ละมื้อเพิ่นสิเลี้ยงควายได มื้อนี้เลี้ยงบ่ได้นั่งอยู่มื้อนี้
เบิ่งแน่เพิ่นหนังเบิ่งแน่
โอ้ ฝนตกบ่ติ
เออ
อืม ฝนตกเนาะ
บ่ไม่มี
ไปหอใช้จนบ่มี
เรื่องตะโก้นี่แหล้ว
เพิ่นมาแต่ร้านค้าเนาะเพิ่น
เดี๋ยวเขาย่างเข้าบ้านปุ๊บ อืม
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่แก่
โอ้ยเฮิงบ่เฮิงเขาย่างก็อ่ะ
ให้แม่แก่เล่านิทานให้ฟัง เนาะ มาหาแม่ใหญ่เพิ่นเนาะ เอฟ ซี เพิ่นว่ามัก มักแม่ใหญ่เว้า นี่เนาะ แกะหมาก แกะหมากเพิ่น
ใครสิให้กูเว้าก็กูสิเว้าแบบ
อ้าว สบายดี
สบายดี
น่ะ
โอ้ยฉันว่าหัวก่อนหรอกลูกก็ดี
อืม
เอาละบ่เรียนนี่
ลม หายแล้ว
ฮะ
ลมหนาวเนาะมื้อนี้เนาะ
อืมฝนตกแล้วลมหนาวมื้อนี้
อ่า
หนาวจ้อยๆ
หนาวจ้อยๆ
บัดนี้ ให้เว้าบ่บัดนี้
ว้าวโลด
หึเว้าโลดบ่เนี่ยแม่พ่อนั่นจักละไปอีหยังยังแต่พ่อแม่น่ะตายแล้วยังแต่พ่อหากจักละไปหยังชุมน้องนี่เราออกมาหน้าเบิด
เว้าเรื่องหยังนี่
หึ
เว้าเรื่องหยังนี่
เว้าเรื่องอดีตเก่า
เว้าเรื่องอดีตเก่าบ่
อืม
เออ
และ มันเป็นวิชาที่ก็
อ้าวบ่จักอยากไห้บ่จักอยากหัวบาดนี้เนาะ
มันอะไรมันขัดตาเจ็บตา
บ่หาเบิ่งยากเนาะเพราะว่าคนอายุร้อยปีนี่สิมีเสียงหัว
อืม
เสียงยิ้มนี่
มัน <laughs> โอ้ยเอาลูกนอนแล้วอยากกินข้าวเลยช่วยแหละลงไปชักเอาหน่อไม้นะข้างเฮือนนะอันดอนอันน่ะป้าลูกไว้ไปชักเอาหน่อไม้ขึ้นมาจากแกงหน่อไม้ใส่หมอใส่ยังแหละใส่หมอต้มเลยโดนไปหมาเขาเบื่อ <laughs> มันเป็นวิชาที่กอบได้อันนี้
อืม
ไปมาเขาเบื่อมาแล้วก็เอาหนังเอาในใส่เลยไปสอกสองมึงลูกก็บอกก็บ่ทันตื่นดอกลูกก็เลยบอกพอบ่คิดนี่แหละเป็นแม่ลูกอ่อนมันยังน้อยน้อยๆอีหลีแต่เฮิงเลยหักจื้อได้อยู่มันนี่โดนไปสองมึงลูกลูกก็บ่ทันตื่นโอ้ยลูกข่อยยังบ่ทันตื่นกินข้าวเนาะก็ว่า
เพิ่นมีนิทานเล่าได๋มื้อนี้
เออ
<laughs>
บาทนี่โดน <coughs> สิไปตำข้าวเบื่อแล้วหมอพดแหละเอาข้าวเบื่อใส่หมักพริกใส่โคกข้าวเบื่อใส่โคกยะนางใส่โคกเลยสิแกงหน่อไม้ไปบ่ทันแกงจักสิไปเอาหยังไปเอาเกลือจะไปเอาหยังลูกจับโคกหิวขึ้นมาโคกกูอยู่ใส่นอ <laughs> คือจะคุยตัวเองพอจับเอาสากกระเบื้อมาแล้วก็ถือห่อเพื่อนเลยโคกกูไปใช้อยู่เว้ยสากกูไปใช้โคกก็บ่มีเออชกโคกกูก็บ่เห็นมีสากกูก็บ่เห็นมันอยู่ในไสเขาเอาไว้ในไสเนาะวางเลยมึงเอาไว้ในไส <laughs> วางเลยมึงเอาโคกเอาสากกูไปไว้อยู่ทางใดเด้ลูกเอ้ยน้องเอ้ยบุ๋มบดปากแล้วคงอยู่ผู้เดียวกับลูกผู้น้อยพ่อก็จักไปทางใดบ่เห็นบ่เห็นพ่อบาทนี่ก็ขลาดออกชานชานน่ะไปหาหาโคกบ่เห็นขลาดเขามาสากกูอยู่ใจที่แท้โคกกับสากมันถืออยู่คนละเบื้องเบื้องหนึ่งน่ะโคกเบื้องนี้สากโคกโคกไปได้โคกไปใส่บ่เห็นโคกเดียวนี่กูอยู่ในใจอย่าแล้วชึ่งจื้ออยู่บ่ปากบ่ว่าแล้วบัดนี้ชึ่งชึ่งหาโคกที่แท้โคกนั้นถืออยู่ถือโคกพอโคกไม้ดอกตะกี้นะโคกน้อย
อืมครกไม้เนาะ
มีโคกไม้
อันนี้ก็ทางแม่จ้อยเพิ่นเนาะนี่เนาะ
อ่าบัดนี้
ทางแม่จ้อย เพิ่นหนาวเนาะ
ว่า บ่เห็นโคกไปปงไว้ซะโคกเดี๋ยวก็ไปหาอีก หาในใจก็ยังบ่เห็นบาดเห็นแล้วก็โอ้ยตัวเองปงตัวเองหาหาหาขับหาแน่เด้มันคือสีหนาวๆเนาะ
นี่ก็เถียงนาอยู่ก็เก่าและย่างก็ออดแอดออดแอดอยู่จักมื้อใดสิหักก็ได้เถียงก็ได้
อยู่จักมือได้แล้ว
<laughs>
หาคกกับสากบ่เห็นอยู่มาอยู่มา
ปิ้งเขียดน้อยเนาะปิ้งเขียดน้อย
หวนไม่แม่ป่าคือบ่กินข้าว
แต่งอาหารกินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุผู้สุคนเนาะ
จะไปกินตอนใด
มาเด้อมาเด้อ
ไม่ใหญ่เด้
กินปิ้งเขียดตำแจ่วอาหารบ้านเฮาอ่ามาเด้อเบิดสุผู้สุคนกินข้าวนำกันเด้อมากินข้าวนำกันป่นเขียดน้อยบ่แม่นปิ้งเขียดน้อย <laughs> ปิ้งเขียดน้อยปิ้งเขียดน้อยป่นปลามาเด้อมาเด้อก็สบายหลังจากกินข้าวแล้วก็จักตอกบาดนี้ทำการจักตอกเมื่อวานนี่ตัดมาแล้วบ่ได้จักวานฝนตกลมวีวีสิฮอดฤดูเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็ทำการจักตอกเบิดซุหม้องซุบ่อนดังไฟ นี่คือสิ้นตอกที่ได้มา เป็นแบบนี้ จะกินข้าวแล้วก็จักตอกบาดนี้ ทำการจักตอก เมื่อวานนี้ตัดมาแล้วบ่ได้จักวานฝนตก ลมวีวี สิฮอดฤดูเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ ก็ทำการจักตอกเบิดซุหม้องซุบ่อน ดังไฟ นี่คือสิ้นตอกที่ได้มา เป็นแบบนี้ ไหม้พอดีอ่อนอ่อนกำลังสิสุกมา
เออ ขน้อยสิให้พรให้พรพวกพี่น้องพี่น้องนั่น แล้วให้มาเว้า ต่อจิตต่อใจต่อปากต่อคอกันเด้อสิให้พรสิให้ลาภให้รวยให้เจ้า อยู่ดีสำบายเด้อพี่น้องเอ้ยให้เจ้า อยู่สุข พี่จังอยู่ให้เจ้าอยู่ดีมั่นเสมอมั่นเครือเก่าเด้อ อีหยังเนาะ อันจะมีโพยต้องมีม่านมาเบียดเด้อให้เจ้าชุกอยู่สางสำบายบ้างอยู่คู่คนเบิดทุกทุกคนนั่นแล้วเบิดเท่านั้นแล้วความให้พรก็ดีให้อยู่ดีมีแฮงอยู่สำบาย
เธอจะไปใช้แม่
เบิดบาดนี้บ่มีความเว้า
<laughs>
เท่านั้นแล้วความให้พรก็ดี
นี่ นี่คือคำอวยพรให้แม่ใหญ่เนาะ
ลงมานะแม่มากินข้าวนี่
ขอให้เบิดซุผู้ซุคน
มันบ่ได้เดี๋ยวคนหาสองสามมื้อนี่
บ่าวน้อยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ผิดพลาดประการใดบ่าวน้อยขอกราบไว้ ณ ที่นี้